สวัสดีครับ ผมกดเมืองนํ้าด๊ำครับ มื้อนี้มาอัปเดตเขาใหญ่ครับ ตัวนี้เป็นนกที่ผมจับคู่ไว้ใหม่ครับ เนี่ยครับ ตัวที่มันเหียกอยู่นี่คือตัวผู้ครับ มีอ่างแก้มครับ ตัวซ้ายนั่นก็เป็นตัวเมียมีอ่างแก้มเหมือนกันครับ ตัวซ้ายนะ เป็นนกจับคู่ใหม่ครับ ตรงล่อไข่ไปแล้วชุดหนึ่งครับ แต่บ่มีเชื้อครับ เป็นลูกผสมทั้งคู่ครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ว่าจะมีลูกบ่ จะมีทายาทออกมาให้ได้เลี้ยงบ่ ตัวผู้นี่เป็นสายเลือดผมครับ ตัวผู้นี่เป็นนกผมเองเนี่ยครับ ตัวผู้ส่วนตัวซ้ายนะ เป็นนกมาจากบางบัวทองครับ ตัวเมียนะ ตัวเมียนะเป็นนกมาจากบางบัวทอง สายต่อทั้งคู่ครับ เดี๋ยวถ้ามีลูกหรือว่าจังใดก็เดี๋ยวไข่อีกรอบหน้าเดี๋ยวผมจะจับให้นกเขาแขกผมฟักครับ เพราะว่าใหม่ๆแรกๆอาจจะเลี้ยงลูกยังบ่เป็นยังบ่เก่งครับ เดี๋ยวรอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม สวัสดีครับ